สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้พามาดูสวนฝรั่งของ น้องเขาค่ะ ฝรั่งกิมจูค่ะพี่น้องเบิ่งเขาปลูก พูนข้างบนนั่นก็แม่นค่ะนั่น ฝรั่งกิมจูค่ะ ปลูก อันนี้ก็แม่นค่ะ กำลังงามค่ะพี่น้อง ต้นฝรั่งกิมจู นี่ค่ะ ปลูกหมดเลยล่ะค่ะ อันนี้คือต้นตูม ต้นมะตูมค่ะพี่น้อง นี่ต้นนี้ ต้นมะตูม ต้นมะตูมใหญ่ อันนี้เป็น เป็นร้อยปีมั้ง เกิดมาก็เห็นเลยค่ะต้นนี้ ต้นมะตูมต้นนี้ร้อยปีแล้วค่ะ เกิดมาก็เห็นละ นี่ฝรั่งค่ะ ฝรั่งกิมจู อันนี้มะนาวค่ะพี่น้อง ต้นมะนาว แต่ตอนนี้บ่ทันได้มีลูก เพราะว่าตอนนี้ กำลังอัน หน้าหน้าแล้งแต่ว่า เนี่ยค่ะ แต่ว่าต้นนี้ดกๆเลยค่ะต้นนี้บ่มีลูกนี่ โอ้แต่ต้นนี้ดกๆค่ะมะนาว นี่ค่ะพี่น้องมะนาวต้นนี้ดกๆค่ะ โอ้อันนี้ดกขนาดใดเนี่ยแต่ แปลกนะคะต้นอีกต้นหนึ่งบ่มีต้นนี้มีค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ ดกขนาดเลยค่ะบักนาว นี่ค่ะบักนาว โอ้ยดกทุกกิ่งทุกนั้นเลยค่ะนี่บักนาว ดกค่ะ สงสัยจะเป็น พันธุ์ แป้นดก ดกพิเศษบ่ มันแต่มะนาวแป้นอยู่ค่ะนี่เบิ่งลูกก็หูมะนาวแป้นอยู่ นี่ค่ะลูกใหญ่ๆเบิ่งแน่นี่ นี่ลูกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง บักนาวค่ะเบิ่งแน่ เต็มต้นแล้วโลด โอ้ยสอดบักนาว บักนาวค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ นี่ลูกใหญ่ๆค่ะนี่ เนี่ยสามลูกนี่ก็ลูกใหญ่ค่ะ อ่ะมาดูอันฝรั่งกิมจูต่อค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยฝรั่ง เขาปลูก ปลูกฝรั่งกิมจู ตรงนี้ค่ะ งามปะค่ะ งามอยู่นี่ค่ะ ฝรั่งกิมจู ก็ใส่ปุ๋ย ขี้วัวขี้แพะเนี่ยค่ะเพิ่นเลี้ยงแพะนำค่ะ อืม งามค่ะ มันก็สิมีหนอนมีหยังล่ะค่ะ กินใบมัน แมงกินูนล่ะค่ะ กิน แมงกินูนกินใบกินหยัง มันปลูกวันนี้เก็บบ่แม่นน้อยเด้อค่ะนี่ หลายอยู่ค่ะนี่ หลายอยู่ค่ะ นี่ค่ะ พาไปดูบักนาวอีกทีนึงค่ะ นี่บักนาว เพิ่นปลูกบักนาวเต็มนี่แหละค่ะ มันตาย อันนี้ ต้นนี้บ่มีลูก แต่ต้นนี้มีลูกดกๆค่ะพี่น้อง เบิ่ง บักนาว บักนาวต้น โอ้ ลูก ลูกใหญ่คัก ลูกใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ ดกค่ะพี่น้องเบิ่ง ดก โอ้ นี่ลูก นี่พอเก็บได้แล้วค่ะ โอ้ย ลูกนี่ดกค่ะ ลูกนี่แฮงใหญ่ <laughs> โอ้ ลูกนี่ก็ใหญ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ สะออนค่ะพี่น้อง เบิ่ง สะออนบักนาวเพิ่น อืม มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง เนี่ย เนี่ยหล่น พี่น้องเบิ่งหล่น บักนาว ลูกบักนาวหล่น โอ้ย ถ้าเป็นกรุงเทพลูกจักบาทค่ะนี่ ลูกสิบบาทบ่ฮะ อยู่บ้านนอกก็ลูกละสองบาทสามบาทเนาะ ลูกใหญ่ อันนี้กรุงเทพลูกสิบบาท งามๆค่ะพี่น้อง งามๆ ลูกใหญ่ๆงามๆค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยสะออน สะออนบักนาวเพิ่นค่ะ สะออน สะออนค่ะ บักนาว บักนาว เนี่ยมันเลี้ยงแพะนำค่ะ นี่น้องแพะ น้องแพะ เลี้ยงแพะนำค่ะ อ่ะ เสียงเพิ่นฮ้อง เสียงเพิ่นฮ้องเพิ่นเอานี่ค่ะ มาแล้วน้องแพะมาแล้วน้องแพะ น้องแพะมาแล้วน้องแพะ จ๊ะเอ๋ เพิ่นสิมาหาเพิ่นหิวอ่ะ อ่ะ อยู่เพิ่นอยู่ข้างบนก็บักหลายหนึ่งค่ะเบิ่งแน่ น้องแพะ อยู่ข้างบนก็บักหลายหนึ่งค่ะ กำลัง โอ้ยลูกตัวนี้น้อย นั่นนะคะนอน น้องเป็นตาหักว่าขนาดนั้น น่ะ นอนอยู่ข้างกันน่ะนะ เป็นตาหักว่าค่ะเนี่ย น่ะ วันนี้นี่ มีจักโตเป็นสิบกว่าโตป่ะคะเนี่ย อืม น้องแพะ น้องแพะ ตาฮักเนาะเนี่ย จ๊ะเอ๋ <laughs> เนี่ยพุ่นอันนี้สงสัยจะเป็นพ่อเพิ่นนี่ คุณพ่อคุณพ่ออันนี้คุณพ่อ อันนี้คุณลูกอันนี้คุณลูก น่ะเสียงห้องอยู่พุ่น ห้องพุ่น เสียงห้องอยู่พุ่นค่ะเบิ่งนี่น้องแพะ เพิ่นเฮ็ดยังไงได้ค่ะคอกเพิ่นนี่เพิ่นนี่เพิ่นก็เอาลวด เอา จ้าไม่ต้องปีนค่ะลูกไม่ต้องปีนเดี๋ยวมันสิตก ไม่ต้องปีนขึ้นมา อืม ก้านมะพร้าวเพิ่นก็กินจนเหี่ยนหมดไหมพี่น้อง นี่ อืมอันนี้คุณ แพะโอ้หลายโตคุณพ่อคุณแม่อยู่คุณลูกนำกัน ค่ะ เนี่ย โอ้ยสะอ่อน อะไรเพิ่นมาจากโตอะไรเพิ่นมาสองโตเลยค่ะพี่น้อง เลี้ยงไปเลี้ยงมาเป็นฝูงเลยค่ะ แม่นสิบแม่นสิยี่สิบโตวะนี่ นับเอาเด้อค่ะพี่น้องนับเอา อืม ยายนับบ่ถือ ยายนับบ่ได้ตาลายค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยอยู่พุ่น จักโตนับเอาเด้อค่ะเด้อ นับได้แล้วเม่นมาบอกนำ <laughs> โอ้ยเนาะ สะอ่อน สะอ่อนน้องแพะ สะอ่อนน้องแพะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ คลิปหน้าสิเอาหยังมาให้เบิ่ง รอติดตามนะคะ